ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวภัทรานิต เวียนวัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านมาบสมอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวภัทรานิต เวียนวัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ภูมิลำเนา ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดงเครือวัน จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนม่วงลาดวิทยาคาร จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาชีววิทยาประยุกต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จบการศึกษา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านมาบสมอ ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดังนี้ หนึ่ง วิชาภาษาไทย สอง วิชาคณิตศาสตร์ สาม วิชาวิทยาศาสตร์ สี่ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ห้า วิชาประวัติศาสตร์ หก วิชาสุขศึกษา และพละศึกษา เจ็ด วิชาศิลปะ แปด วิชาการงานอาชีพ เก้า วิชาภาษาอังกฤษ สิบ วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และ สิบเอ็ด วิชาการป้องกันการทุจริต กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว สอง กิจกรรมชุมนุม สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สี่ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ รวมชั่วโมงการสอนต่อสัปดาห์ จำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง ปฏิบัติงานด้านฝ่ายบริหารงานงบประมาณ งานบริหารพัสดุ สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์และเวรวันหยุดราชการ และ สี่ หน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งของโรงเรียนบ้านมาบสมอ ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ ข้อบังคับ ปฏิบัติตามคำสั่ง แต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบวินัยทางราชการ รวมทั้งเข้าสอน หรือการปฏิบัติกิจกรรมอื่นๆ ด้วยกริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน ใช้วาจาสุภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อให้งานทุกงาน บรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือ คือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพ โดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และพัฒนาตนเอง ด้านการศึกษาด้วยตนเอง โดยมีการอบรม การพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่อาศัยวิชาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้
ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน
การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบนำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ให้ทราบต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการเสริมแรงทางบวก สร้างบรรยากาศที่เกิดการยอมรับ ให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมายเพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากงานบริหารทั่วไป และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ และเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมผลงาน การนำเสนอการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ